ขอต้อนรับเข้าสู่รีวิวดะของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราสั่งของมาจาก ออนไลน์นะครับ วันนี้สั่งมาจาก Lazada นะฮะ มาเป็นกล่องแบบนี้ วันนี้เราสั่งรองเท้านะครับ เป็นรองเท้าที่เราสนใจคู่หนึ่งฮะ คือ Nike Lover Air Force One นั่นเองนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยหัวใจสำคัญเลยนะครับ ของการรีวิวของชิ้นนี้ก็คือ เราจะมาดูว่า รองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าของจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าราคาที่เราซื้อมามันถูกจริงๆครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือรีวิวที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นห้าดาวฮะ และไม่มีใครพูดเลยว่ารองเท้าคู่นี้มันเป็นรองเท้า ปลอม ดังนั้นเราก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วรองเท้านี้มันจริงหรือว่ามันปลอมกันแน่นะครับ กับราคาที่เราได้มาคือห้าร้อยกว่าบาท ราคาขึ้นตรงหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ เอาล่ะ มาแกะแล้วมาดูพร้อมกันดีกว่า ว่าจะจริงหรือจะปลอม เราไม่ได้รีวิวว่ารองเท้าคู่นี้ดีใช้ดีหรือว่าคุณภาพดีแค่ไหนนะครับ เราจะดูอย่างเดียวคือว่า จริงหรือปลอม original หรือ fake แค่นั้นเองนะครับอ่ะไปดูฮะ แกะเลยนะครับ ขออนุญาตแกะ จากลักษณะกล่องครับ ถ้าเป็นกล่องของปลอม ก็จะต้องไม่มี Nike อ่ะ จากคนทั่วไปที่ใช้รองเท้า Nike อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องรู้อยู่ว่ารองเท้า Nike เนี่ย ถ้าเป็นของปลอมมันก็ต้องเป็นกล่องของจริง มันก็ต้องเป็นกล่อง Nike ใช่ไหมครับ ของปลอมมันก็ต้องไม่มีสัญลักษณ์ Nike หรือว่ายี่ห้อ Nike นะฮะ ดังนั้นเรามาดูกันว่ามันจะมีไหม ผมเห็นขาวๆโลนๆแบบนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะไปฮะ เฮ้ย นี่ไง กลับด้านครับผมกลับด้าน มีครับ มีโลโก้ Nike ด้วย แต่อันนี้เราก็ยังเชื่อไม่ได้ครับ แม้ว่าจะพิมพ์คำว่า Nike ก็ตาม นะครับ เพราะว่าของปลอมก็สามารถ ทำกล่องได้เลียนแบบได้เหมือนเหมือนกันนะครับ อ่ะ ลองดูฮะ ว่าจะ ว่าจะจริงหรือจะปลอมกันแน่นะครับ สิ่งที่เรางงก็คือ เอ๊ะ ไม่มีใครเขียนรีวิวเลยว่ามันปลอมและให้ห้าดาวทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่ะ มาลองดูครับ อ่า เราก็ไม่ได้รู้ เราไม่ เราก็ไม่ได้เก่งด้วยนะ วิธีการดูของอ่ะ เฮ้ย ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ ว่าของจริงอ่ะ ใครที่ใช้ Air Force One อ่ะ มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เออ มันต้องกระดาษห่อแบบนี้หรือเปล่า กล่องมันต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งกล่องทุกอย่างก็มีคำว่า Nike หมดนะฮะ อ่ะ มาดูฮะรองเท้า นี่ฮะ นี่คือรองเท้า เฮ้ย มันดูดีนะ เฮ้ย คือมันดูดีเลยอ่ะ เออ นี่ฮะ ป้าย มีป้าย มีป้าย มีแท็กนะครับ มีแท็กหมดนะครับ นี่ฮะ เนี่ย Nike เอ เอฟ วัน คือมีทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ Air Force One มีหมด อืม ซึ่งเราก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่ามันของจริง หรือของปลอมนะฮะ ผมขอฟันธงว่า ไม่รู้สิ คือจากรีวิวอะไม่ไม่มีใครบอกเลยว่าเป็นของปลอม แต่ผมขอฟันธงว่า ผมดูไม่ออกครับ และ และเพื่อที่จะเคลียร์ไปเลยนะครับ ว่ามันจริงหรือว่ามันปลอม ผมคิดว่า เดาไม่ได้อะมันเดายาก โอ้โห มัน คือมันเนียนมากครับ มันเนียนแบบเนียนจริงๆฮะ ผมขอเดาเลยฮะว่า ปลอม ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะ จากคนที่ไม่ ไม่เคยมีความรู้ด้านรองเท้าเลยนะครับ ผมคิดว่าปลอม ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะอะไรอ๋อ เพราะว่ามันคงไม่น่าจะราคานี้หรือเปล่า เออ อ่ะ งั้นตัดประเด็นตรงนี้ไปครับ จากความคิดส่วนตัวผมคิดว่าปลอมนะฮะ แล้วก็ อืม แต่จากคุณภาพที่ได้ ผมให้เต็มสิบเลยนะครับ เพราะว่าดูจากความคุ้มค่าแล้วเนี่ย ผมว่ารองเท้ามันค่อนข้างดีนะ ซึ่งของจริงกับของปลอมอ่ะ ผมไม่ซีเรียสเลย ถ้ามันใช้แล้วมันคุณภาพมันใช้ได้ ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็คุณลักษณะต่างๆ ที่มัน ที่มันได้เท่ากับของจริงอ่ะ เออ ผมว่าก็น่าจะคุ้มค่าสำหรับรองเท้าที่อยู่ในเรทราคาแบบนี้แล้วล่ะนะครับ อ่ะ วันนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับผม ก็จากที่การคาดเดานะ ผมคิดว่าของปลอม นะฮะ แต่ก็ไม่รู้ถ้าใครจริงยังไงก็ช่วยบอกด้วยนะฮะว่ามันของจริงหรือของปลอม เพราะในรีวิวที่ผมดูมาเนี่ย มัน รีวิวค่อนข้างดีฮะ ห้าดาวหมดเลย แล้วก็ไม่มีใครคอมเมนต์ว่าเป็นของปลอมเลยนะครับ คนซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ได้ของมาประมาณนี้ ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนซื้อของปลอมนะฮะ แต่ว่าอยากจะเอาสินค้าตัวนี้เนี่ยมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ อย่าลืมฮะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ